ดีครับคำภิระแฟนเพจมาอีกแล้วครับเมื่อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถ นะครับ น่าใช้นะครับ ราคาถูกนะครับ มาเบิ่งพี่น้องบ่เอาส่ำนี้สิไปเอาส่ำใด มิตซูไททันครับ หัวเดียว นะครับ สีขาว นะครับ สีขาวมุกครับพี่น้องนะครับ เบิ่งยางครับ ให้เบิ่งสะก่อนเด้อครับเด้อนะครับ ให้เบิ่งสะก่อน พี่น้องเบิ่งนะครับคัสซี่ยังดีนะครับคัสซี่ยังสวยกันเลย นะครับ บ่มีขาดมีดามบ่มีออกมีเชื่อมครับพี่น้องบ่มีผู นะครับสำหรับไททันคันนี้นะครับ เป็นรถ ภาษีบ่ขาดนะครับ เบิ่ง67ครับพี่น้องนะครับ เป็นหัวเดียวนะครับเด้อนะครับ สีดี นะครับบ่มี แตกมีร้าวนะครับ บางๆกันเลยครับนี่ ฟังครับ นี่ครับ บ่หล่นบ่ขวมบ่ชนมานะครับ นี่ครับ สภาพ น่าใช้นะครับ นี่ครับ เป็นคัสซี่ยังดีๆกันเลยครับพี่น้องนะครับ ยางก็พอใส่กันอยู่ อัน4x4เพิ่นเอามาติดซื่อๆเด้อครับเด้อ <laughs> มิตซูบิชินะครับ สนใจก็ลองโทรติดต่อมานะครับ ราคาเดี๋ยวขึ้นข้างหน้าจอให้นะครับ แม็กไลเนอร์พร้อม นะครับ นี่ครับมิตซูบิชินะครับไททัน หัวเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านคนขับครับ หลังคาก็บ่รั่วนะครับกันเสร็จจักหน่อยนี่งามกิ๊บเลยครับพี่น้องปิ๊งกันเลย นะครับเบิ่งทางคนขับจักหน่อยรถ จอดอยู่บ้านบ่ได้เซ็ตบ่ได้ถูครับ เป็นรถหลายคัน นะครับรถอาจารย์นะครับรถคู่เกษียณนะครับเป็นก็ มีหลายคันเพิ่นก็เลยสิขาย นะครับเบิ่งครับ มิตซูหัวเดียวนะครับ เบิ่งระบบของ มีหูกอพร้อมนะครับเด้อนะครับมีหูกอพร้อม เบิ่งข้างในครับ โอ้เปิดบ่ได้ครับนี่ เป็นเกียร์กระปุกนะครับเบาะหนัง นะครับข้างในก็สะอาดดี นะครับโทษนะครับ นะครับ น่าใช้ครับรถคันนี้ ราคาก็บ่แพงนะครับ ระบบมือหมุนนะครับ บ่แม่นกระจกไฟฟ้าระบบมือหมุนนะครับ ส่วนผู้ที่อยากได้ผู้สนใจ ก็ลองติดต่อมาตามเบอร์นะครับเด้อมิตซูไททัน นะครับสภาพดีครับสียังบ่ทันเฮ็ดนะครับ เครื่องก็ กันออกจากเฮียนนี้ไปต้องติดได้นะครับเด้อ นะครับใส่งานได้เลยนะครับสนใจก็ลองโทรติดต่อมาตามเบอร์โทรนะครับมิตซูไททัน นะครับสีขาวนะครับสวยๆบางๆนะครับสนใจก็โทรติดต่อมานะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมในช่องคำภิระแฟนเพจนะครับ สำหรับผู้เข้ามาเบิงเข้ามาชมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยครับเด้อขอบคุณครับ